สวัสดีครับพบกับช่างบุ๋มในช่องช่างบุ๋ม Channel วันนี้เมื่อเช้ารถเก๋งนะครับช่างบุ๋มสตาร์ทไม่ติดแล้วก็ ตอนเย็นก็ใช้รถกระบะพ่วงแบตก็สตาร์ทติด ติดได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งปิด เครื่องแล้วก็สตาร์ทเครื่องใหม่ก็สตาร์ทไม่ติด พอดีช่างบุ๋มก็มีตัวชาร์จตัวนี้ ลองดูว่ามันใช้ได้จริงไหม ตัวเลขอาจจะไม่เห็นครับตอนนี้ประมาณยี่สิบหกองศา ตอนนี้กำลังชาร์จอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดจุดเก้า โวลต์ แบตเตอรี่รถยนต์ก็อย่างที่เรารู้นะครับก็ สิบสอง โวลต์ เดี๋ยวลองชาร์จดูก่อนนะครับว่าถ้าชาร์จเต็มแล้วเอาไปสตาร์ทอีกทีนะจะได้ไหม กระแสตอนนี้ก็อยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง แอมป์ อุณหภูมิ ยี่สิบสี่ องศา เครื่องชาร์จตัวนี้ช่างผมซื้อมา สามร้อย กว่าบาทครับ เคยลองใช้กับแบตมอเตอร์ไซค์ก็ชาร์จเข้าอยู่นะครับแต่ก็ไม่เคยใช้กับแบตรถยนต์ ตอนแรกลองชาร์จแบบไม่ถอดแบตออกมาชาร์จไม่ได้เพราะว่ารถเก๋งเหมือน ระบบไฟอ่ะคือต้องจ่ายตลอดเวลาทีนี้มันเหมือน ชาร์จด้วยนะครับแล้วก็ใช้ไฟด้วยมันกระพริบ มันกระพริบแบบ อ่าเหมือนชาร์จไม่เข้าครับเลย ช่างบุ๋มเลยลองถอดออกมา แบตตัวนี้ ใช้มานะครับตั้งแต่ เดือนเจ็ด วันที่เจ็ดเดือนพฤศจิกาหกสอง ยังไม่ครบสองปีครับแบบนี้ ประมาณปีกว่าๆพอดีไม่ได้ขับรถเก๋งนะครับขับรถกระบะ จอดทิ้งไว้สี่วัน ไม่มีอาการใดๆนะครับไม่มีฟ้องแล้วก็ ไม่มีอาการอะไรทั้งสิ้นอยู่ดีๆก็ดับ เมื่อเช้าลองสตาร์ทสตาร์ทไม่ติดเลยนะครับ ตอนเย็นมาก็เลยเอารถกระบะมา จ้ำสตาร์ทได้ แต่ ก็สตาร์ททิ้งไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่ง ดับ แล้วจะสตาร์ทใหม่ไม่ติด ก็เลยลองเอาเครื่องชาร์จตัวนี้มาชาร์จดู เดี๋ยวช่างบุ๋มจะชาร์จทิ้งไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยว ไปล้างรถรอดีกว่าล้างรถเก๋งรอนะครับ ดูแล้วจะกลับมาดูว่า ตัวแรงดันมันขึ้นไหม อันนี้ก็เป็นลักษณะของรถเรานะครับเมื่อกี้เราถอดไป ก็ตัวนี้ขั้วบวกตัวนี้ขั้วลบ แบตสิบสองโวลต์สี่สิบแอมป์ครับรถเก๋ง Honda Jazz คันเล็กๆ เมื่อเช้าก็ใช้รถกระบะ เนี่ยของช่างบุ๋ม พ่วงแล้วก็สตาร์ทได้สักพักนะ ประมาณชั่วโมงก็เหมือนเก็บแบตไม่อยู่ถ้าไม่อยู่จริงๆก็คง ต้องเปลี่ยนแบตใหม่นะครับ อ่ะเดี๋ยวช่างบุ๋มล้างรถรอแล้วกัน ล้างรถเสร็จก็เดี๋ยวไปดูว่า แบตชาร์จเต็มไหม ชาร์จเข้าไหมนะก็ ไม่เคย confirm ครับแล้วก็ไม่ยืนยันเพราะว่า ก็ไม่เคยชาร์จ ใช้งานสักทีนะครับปกติก็ เปลี่ยนตลอด มีคนแนะนำนะครับว่าให้ ซื้อเครื่องชาร์จตัวนั้นมาเป็นชาร์จแบบ auto อ่ะเดี๋ยวช่างบุ๋มขออนุญาตล้างรถก่อนแล้วกันเดี๋ยวเรามาดูกัน ตอนนี้ช่างบุ๋มชาร์จได้อยู่ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับแรงดันก็อยู่ที่ สิบสองจุดหก สิบสองจุดเจ็ด ถือว่ายังไม่เต็มครับแต่ว่าเริ่มดึกแล้ว เกือบสองทุ่มแล้วใช้เวลาสองชั่วโมงกว่าตั้งแต่ หกโมงกว่าๆนะช่างบุ๋มเริ่มชาร์จ สิบสองจุดเจ็ด โวลต์ กระแส สี่จุดเก้า แอมป์ ก็เดี๋ยวช่างบุ๋มจะลองพอก่อนเพราะว่ารถอยู่หน้าบ้านนะครับ ก็เข็นก็ลำบากก็เดี๋ยวลองเอาไปใส่ดูแล้วลองสตาร์ทดูว่าจะ สามารถใช้งานได้ไหมเพราะว่าตอนที่เราเริ่มชาร์จเนี่ยมันอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเก้า โวลต์ แต่ถ้าชาร์จเต็มช่างบุ๋มคิดว่านะน่าจะสตาร์ทได้เลยแหละ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่ตัวนี้มันเหมือนชาร์จยังไม่เต็ม เพราะ เครื่องชาร์จตัวนี้เขาบอกว่า เมื่อเต็มนะครับจะหยุดชาร์จอัตโนมัติแต่ตอนนี้ก็ยังทำงาน ก็คือกำลังชาร์จอยู่ อ่ะเดี๋ยวเรายกไปใส่กันดีกว่านะครับว่า มันจะสามารถชาร์จอ่ะมันจะสามารถสตาร์ทได้หรือเปล่า ตอนนี้เราก็นำมาประกอบนะครับหลังจากชาร์จได้ประมาณ สองถึงสาม สองชั่วโมงกว่าๆนะครับแรงดันอยู่ที่ สิบสองจุดหกจุดเจ็ด จาก สิบเอ็ดจุดเก้า โวลต์ เดี๋ยว ระวังนิดหนึ่ง ระเบียบพอดีฝั่งนี้ขั้วลบนะ ฝั่งนี้ขั้วบวกก็ ระวังอย่าให้มันแตะกัน นี้จะมีตัวเกี่ยวด้านล่างนะครับเราก็ขันเข้าไป ง่ายๆเลยไม่มีอะไร เป็นว่าตัวเกี่ยวอยู่ลูกนู หลังจากนั้นครับใส่ขั้วลบก่อน นะ ใส่ขั้วลบแล้วก็ ขันให้แน่นที่สุดเท่าที่เราจะสามารถขันได้ ตึงๆครับไม่ต้องแน่นมาก เดี๋ยวมันพัง นี่แค่นี้ก็โอเค เห็นไหมครับ หลังจากนั้นก็ใส่ขั้วบวก เห็นไหมครับมีไฟนะครับมีไฟนะครับ ระวังนะครับ ขั้วบวกกับขั้วลบใส่พร้อมกันก็มีไฟ ช่างบุ๋มจะใช้ผ้ารอง <coughs> แล้วก็ขัน เป็นคนผิวแห้งครับ ไฟไม่กี่โวลต์กี่โวลต์ก็รู้สึก แต่ก็แปลกชอบเป็นช่าง ทำงานช่างแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรช่างบุ๋มก็ระวังตัวเองค่อนข้างดี เป็นคนผิวแห้งไฟฟ้าสถิตค่อนข้างเยอะ เอาให้แน่นนะ หลวมไม่ได้นะครับ งานไฟฟ้าตึงๆ อ่าเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราลองไปสตาร์ทกันว่า จะสามารถสตาร์ทติดไหม รุ่นนี้เป็นกุญแจแบบ นี่ครับ รีโมทนะครับ ปุ่มสตาร์ทอยู่ตรงนี้ช่างบุ๋มชาร์จไม่เต็มนะครับอย่างที่เราเห็นก็ สิบสองจุดหก สิบสองจุดเจ็ด โวลต์ จริงๆก็ชาร์จนานกว่านี้หน่อยนะครับ ถึงจะเต็มดีกว่านี้ รุ่นนี้ต้องเหยียบเบรกก่อนแล้วก็กดปุ่มสตาร์ท ถ้าไม่ติดก็ร้านแบตครับ ติดครับ สิบสองจุดหก จริงๆถ้าให้ดีนะช่างบุ๋มก็ยัง ว่าต้องชาร์จให้มันเต็มกว่านี้นะครับ อันนี้มันถือว่ามันไม่เต็ม ก็เดี๋ยวลองดูนะครับถ้าใช้ได้ สักพักหนึ่งยังไงก็ถ้ามันไม่ไหวช่างบุ๋มก็ต้องเปลี่ยน แบตเตอรี่ใหม่ เพราะว่าตัวนี้ได้อยู่ประมาณ ยังไม่ถึงสองปีเลย เดือนสิบเอ็ดก็ ทีนี้เดือนแปดอีกสี่เดือนครับครบสองปี ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ อ่า ไม่ได้เรียกว่าแนะนำอะไรนะครับก็เขาเรียกว่าให้แชร์ความรู้แล้วกันครับช่างบุ๋มก็เพิ่งซื้อเครื่องชาร์จเพิ่งได้ใช้ครั้งแรก แล้วก็ ลองดูนะครับเจอกับปัญหากับรถตัวเองนะครับสตาร์ทไม่ติดตอนเช้า ตอนเย็นมาพ่วงติดแต่ สตาร์ทไว้ประมาณชั่วโมงกว่ากับสองชั่วโมงก็ไม่สามารถเก็บแบตได้ ก็เลยใช้เครื่องชาร์จแบตก็สามารถเก็บได้ระดับหนึ่งนะครับ เวลาก็ไม่ตรงนะครับตอนนี้ตอนนี้มันประมาณเกือบสามทุ่มละ สองทุ่มสี่สิบกว่านะครับ ตอนนี้ในนี้ตีหนึ่ง ก็ช่างบุ๋มก็คงต้องตั้งเวลาใหม่ปรับให้ใหม่ๆอ่ะครับสำหรับวันนี้ช่างบุ๋มขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ หวังว่าทุกท่านนะครับ จะได้ความรู้เล็กๆน้อยๆไป ช่างบุ๋มขออนุญาตสวัสดีครับ